ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
地球の平和を守るため遠い星から贈り物ジャンボゲス、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲス、ジャンボジャンボジャンボゲス。
เอาสิกดให้ลงนะเอาเอาเอาเลยเอาเอานี่นี่มานี่แล้วเอาเอาเอา นี่จดหมายจากแม่เหรอ
ใช่
แม่ดีใจมากที่ลูกเขียนมาบอกว่าเป็นชีฟของหน่วยพิทักษ์โลก แม่ไม่ได้เรียนมาเลย ต้องเดินทางไกลมาถึงสองชั่วโมง เพื่อไปถามคุณครูที่โรงเรียน คุณครูก็บอกว่าคำว่าชีฟเป็นคำที่มีตำแหน่งสูง และถือเป็นความสำเร็จของชีวิต ตอนนี้หมู่บ้านของเราเป็นช่วงที่เผาหญ้ากัน แม่จึงตัดสินใจจะนั่งรถไฟมาโตเกียวคืนนี้ จะไปให้ได้ รอแม่ที่รูปปั้นไซโกะสถานีอุเอโนะด้วยนะ
โอ้เอ้ยแม่เอ้ยโธ่ เอ้ย
เอาอีเป เป็นอะไรไปอ่ะ
เออ แม่จะมาที่โตเกียวอะดิ
แม่นายเหรอ
อืม
น่าดีใจนะอีเป
จะได้พูดคุยตามภาษาแม่ลูกไงฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิโธ่
ต้องมีอะไรแน่เลย
ก็ฉันไปโกหกว่าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ารองของหน่วยพิทักษ์โลก <chuckles> แม่ก็เลยเชื่อตามนั้นน่ะ
ว่าไงนะนี่ มันจะบ้าหรือไง ทำไมต้องโกหกแม่ด้วยเล่า
ฉันก็รู้ว่าโกหกไม่ดีอะนะ แต่แม่ฉันน่ะท่านทำงานหนักเพื่อให้ฉันได้ดิบได้ดีกับคนอื่นเขาอะ พอคิดถึงความรู้สึกแม่แล้วฉันก็เลยต้อง ต้องโกหกอะ เฮ้ยไม่รู้จะทำไงดีแล้ว ถ้าแม่รู้ความจริงแล้วก็ท่านคงเสียใจแน่ๆเลยอ่ะ
อย่าคิดมากนะเป็นหน้าที่ฉันเอง
อะไรเนอะจะให้อีเปเป็นหัวหน้ารองหนึ่งวันเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยอะไรกันเอากิ อย่าพูดล้อเล่นนะ
ใช่แล้วล่ะคนที่เป็นหัวหน้าหน่วยบินก็คือคุมาอิต่างหาก
เอาล่ะทุกคนฟังก่อนนะ
ผมอยากให้อีเปทำตัวเป็นลูกที่ดีของแม่นะ
เป็นลูกที่ดีเหรอ
ใช่ครับ ผมขอร้องครับ
ในขณะนั้นเครื่องบินปกป้องสินค้าทางอากาศได้ลำเลียงจรวดไฮโดรเจน missile อยู่บนท้องฟ้า
ดูนั่น
มันชักยังไงไงอยู่นะนั่นสิน่าสงสัย เจ้าพวกมนุษย์เอ๋ยเราได้ยึดเครื่องบินลำเลียงแล้ว และได้จรวดมาถึงสองลูกคราวนี้ล่ะโตเกียวก็จะถูกทำลายเรียบเป็นหน้ากระดานแน่
วันนี้เสนอตอนอันตรายจากจรวดไฮโดรเจน missile
เอาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เร็วอยู่แล้วนะ
ไปขยายรูปใหญ่ๆหน่อยนะที่เสน่ห์ไทย
ดีกว่า โน่นไง
ขอโทษนะคะ โอ้ย เมื่อยเหลือเกิน เอ้ย
แม่
ใครเรียกแม่
อะไรเขาจะไปไหนกันน่ะ
แม่ครับ
ฮะอิเป โอ้
แม่
อิเป
แม่ครับ
เจ้าดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
ผมถือให้นะครับ
เออเออจ้าจ้า
รถติดไหมครับ
เออติดจ้าติด
งั้นรีบไปกันดีกว่านะครับ
จ้าจ้า
ของคงหนักมากนะแม่
ใช่จ้าใช่
หัวหน้าครับ อ๋อสวัสดีครับผมกัปตันฮามาดะยินดีรู้จัก
ที่ฉันเป็นแม่ของอิเปเขาค่ะ
เช่นกันครับ
เดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ยนั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
เชิญเลย
ค่ะขอบคุณ
ตามสบายนะครับเชิญ
ค่ะขอบคุณ
ช่วยถือหน่อย
ค่ะ
แม่ นั่งนะ อืม
กัปตันคะ
ฮะ
อิเป้ทำหน้าที่ชี้เป็นยังไงบ้างคะฮะอยากรู้จริงๆเลยค่ะ
เออเขาทำได้ดีนะครับ
ค่ะ
เป็นนักบินของหน่วยพิทักษ์โลกที่มีฝีมือดีมากเลยครับอีเป้นะ
จริงเหรอคะ
ครับ
โอ้ดี ถ้าพ่อของอิเปที่ตายไปแล้วได้ยินเขาคงจะดีใจไม่น้อย
หัวหน้าครับ ถ้าจะบอกขอบคุณแล้วก็โน่นนะเข้ามาแล้ว นาโอกิไง อืม ขอบใจ
<laughs> แล้วออกไปทีนะ
ใช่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 
คุณไม่
อุ๊ย
หมดทำอะไรอยู่น่ะ ไปยกกาแฟมาเร็วเข้า
โอ้ยได้ทีทำไมใช่เราเว้ย
คุณมาอี
เออเออได้
พูดอย่างนี้ได้ไงพูดห้วนๆต้องพูดว่าได้ครับหัวหน้ารองพูดเป็นไหม ว่าไง
ได้ครับ หัวหน้ารอง
ดีมาก แย่จริงๆตอยพูดซ้ำซากอยู่บ่อยๆ
ไปดูนะจะแก้แค้นให้เข็ดเลยใครดู
หัวหน้าครับ หัวหน้าครับเครื่องบินลำเลียงจรวดไฮโดรเจน missile หายไปแล้วครับตอนนี้
แย่แล้ว ทุกคนปฏิบัติการ
ครับ
เอาขอตัวก่อนนะครับ แม่ครับ ผมต้องไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ
ทำให้เต็มที่นะ
ครับแม่
ทำให้ดีๆล่ะลูก
นาโอกิจ้าช่วยพาคุณแม่ของอิเปไปเที่ยวในโตเกียวแทนอิเปด้วยนะจ๊ะ
ฮะผมเหรอ
ถ้าจะเอาจรวดไฮโดรเจน missile ถล่มโตเกียว อีกเพียงชั่วโมง ทั่วญี่ปุ่นจะถูกทำลายและกลายเป็นทะเลเพลิงด้วยจรวดไฮโดรเจน missile <laughs> เออท้องฟ้าเมืองโตเกียวเนี่ยสวยมากเลยทีเดียวนะครับเป็นวันที่มองเห็นวิวข้างล่างได้ชัดเจนเลยนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวนในครั้งนี้นะคะ
โอ้ไม่ต้องเกรงใจแล้วครับ ถ้าอีเป้ได้ตำแหน่งใหญ่โตเร็วๆเนี่ยคงจะดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เอ๊ะ
เสียรู้จนได้หมาจริง
หัวหน้าครับเรดาร์จับสัญญาณได้แล้วครับเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินที่หายไปครับ
คุณไม่เจอเครื่องบินแล้วตามมาด่วนเลยเร็วเข้า
โอเคหัวหน้าครับ เจ้าพวกหน่วยพิทักษ์ หาเจอแล้วเหรอ
นี่หน่วยพิทักษ์โลกได้ยินแล้วตอบด้วยเราต้องการตรวจสอบอะไรบางอย่างได้ยินแล้วตอบด้วย
หัวหน้าคะ ดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ในเครื่องบินเลยนะคะ
อะไรนะ
พวกเขากำลังจะทิ้งจรวดไฮโดรเจน missile แล้วครับ
ใช้เชือกให้ติดกับเครื่องบินเดี๋ยวนี้จัดการด่วน
ทราบครับหัวหน้าครับ
เอาละ
นี่
ดีมากเรานำเครื่องบินนี้ไปยังที่ปลอดภัยได้แล้วก็ดูแลจรวดไฮโดรเจน missile ให้ดีด้วยไปได้
<laughs> ไม่มีทางหรอก ไปได้สัตว์ประหลาดวาเลนไทน์ <laughs>
ฮะหัวหน้าคะนั่นเมฆอะไรคะ
มันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดก็ได้นะ ฮะเราถูกโจมตีคุมาอิช่วยเครื่องบินไปหน่อยเร็วเข้าจัดการ
ครับผม
เฮ้ย มาเลย
เฮ้ย
อ้า
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
โอ้
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อย่าละ ฮะ สัตว์ประหลาดนี่
หัวหน้าครับ
อ๋ออ๋อเอ้ยไม่ต้องห่วงพาเครื่องบินไปก่อนเร็ว
ครับหัวหน้าครับอีเป้รีบพาเครื่องบินหนีแล้วเข้าเร็ว
แต่ว่าเราต้องสู้กับสัตว์ประหลาดก่อนเป็นอันดับแรกนะ จัดการกับมันให้ได้เลย
อีเป้
มาเลยมานี่นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้จุดเอ้ยเอ้ยนี่นะ
อีเป้อีเป้ อีเป้หยุดนะหยุด
โอ้โอ้ยโอ้ย
ยิงไปเลย นี่นะนี่นะ
โอ้ ย
เฮ้ย
โอ้โหยิงไม่ยั้งเลย
ไม่เลี้ยงเลย สำเร็จสำเร็จแน่ๆ
โอ้โห
มันปล่อยแล้วฮ่าสำเร็จแล้ว
แย่แล้ว
ฮะ
จรวดไฮโดรเจน missile
โอ้โอ้ย เฮ้ย
ออกมาแล้ว
ฮะ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ เกือบไปแล้ว
มาขวางอีกแล้วเจ้ายอมรู้จักโอเอ แต่ว่าเจ้ารวดยังเหลืออีกหนึ่งลูก เอาละเจ้าสัตว์ประหลาดวาเลนไทน์ เจ้าต้องหาโอกาสอีกครั้งให้ได้ไปได้จัดการซะ
เออ อะไรนะครับ สั่งห้ามบิน
เดี๋ยวก่อนค่ะหัวหน้าค่ะ อิเปเขาพยายามจะช่วยเราก็เลยเออ
แต่ว่านะ ถ้ายอดมนุษย์จัมโบ้เอไม่มาช่วยอ่ะ ป่านนี้ญี่ปุ่นกลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว ก็สมควรแล้วที่เราทำโทษแบบนี้
เอาละทั้งนั้นก็ห้ามเข้ามาในกองบัญชาการจนกว่าจะอนุญาตนะเข้าใจไหม ครับผม
ถ้าแม่ของอิเปรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็ คงจะเสียใจไม่น้อยเลยนะคะ
ยังไงจรวด missile ก็ยังเหลืออีกหนึ่งลูกนะ เราต้องปกป้องให้ได้เอาละโอบะ จัดการ
ครับ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย บินออกไปโดยไม่รอคุณแม่ของอิเปได้ยังไงกันฮะ
ขอโทษด้วยฮะ
ไม่ต้องมาโบขอโทษ รีบพาคุณแม่ขึ้นเครื่องบินเร็วเข้านาโอกิเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังยังขึ้นตอนนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะ
คือเอ่อ
คุณนากาโนะไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ
หมาคือแต่ว่ามัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <chuckles> เรามาทานกลางวันด้วยกันนะคะ คุณนาโอกินะ ดีไหม
ครับ
<chuckles> ลองทานดูสิคะ
โอ้ยท่าทางน่าทานมากเลยครับ <chuckles>
เชิญค่ะ <chuckles>
ผมทานแล้วครับอืมทานก่อนนะครับ
เออ
อื้อฮือ <chuckles> อืม
<laughs>
อร่อยมากเลยครับ
ค่ะ <chuckles>
<chuckles> อืม <chuckles>
อืม
อร่อยกว่าภัตตาคารเยอะเลยครับเนี่ยโอ้ฝีมือคุณแม่นี่สุดยอดเลยครับ
อืม
<chuckles>
แล้วแม่ของคุณล่ะ แม่ของคุณเป็นยังไง
แม่ผมเสียแล้วครับ
น่าสงสารจริงๆ ขอโทษนะที่ฉันถามแบบนี้นะคะ
เอ่อ ไม่เป็นไรหรอกครับอย่าคิดมากเลย
แต่ว่าถ้าแม่คุณยังอยู่ ก็คงมีความคิดเหมือนกับป้าตอนนี้เหมือนกัน
เอ่อคือ เรื่องอะไรครับ
ป้าไม่เคยคิดอยากจะให้อิเปได้มีตำแหน่งสูงๆเลยสักครั้งเดียวจริงๆนะ เพียงแต่ว่า เขาทำงานเพื่อโลกของเราก็พอแล้วล่ะ ความสุขของแม่ก็มีกับเขาแค่นี้ล่ะค่ะ แม่ดีใจจริงๆที่เขาทำเพื่อโลก
ครับ
<chuckles>
แม่ครับผมผิดไปแล้วครับ แม่ครับ เพื่อแม่ผมจะเป็นหน่วยพิทักษ์โลก ผมจะเป็นหน่วยพิทักษ์โลกที่ดีให้ได้ เพื่อแม่ครับ แม่ครับ
อ้าว อีเป้
เอ๊ะ อ้าว
เดี๋ยวก่อน อีเป้ เอ่อ หือ เจ้าพวกโกสมาอีกแล้ว ออกมาอาละวาดอีกแล้ว โถ่เฮ้ย คุณป้าครับ ผมจะไม่ลืมอาหารมื้อนี้เลยครับ <chuckles>
คราวนี้ก็จะทำลายญี่ปุ่นให้ได้ เตรียมตัวไว้ให้ดีเจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่ฮ่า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  เออฮ่าฮ่า
ตัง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 
มันมาอีกแล้ว ออกปฏิบัติการได้เลยทุกคน
ค่ะ
Fighting Hunter ออกปฏิบัติการ จัดการตามแผนเซสโกะ
ค่ะ
ฮะสัตว์ประหลาดวาเลนไทน์
หัวหน้าผมจัดการเอง
ฝากด้วยนะ
นี่นะ ไม่รู้จักวาเลนไทน์แล้วนี่ มาเลย
นี่
อะไร นี่นะ
วาเลนไทน์เหรอ
ใช่
อยู่ยังกับฮัลโลวีน
นี่
โอ้ย โอ้ยอย่าละ
ไปมานี่มาฟาดไส้เข็ดเลยเฮ้อนี่นะนี่
โอ้ยโอ้ย
อาหารนะ
ไม่
ปวดปลาหมึก
หัวหน้าค่ะหัวหน้าค่ะ
เฮ้ยอย่าละ เอ้ยเอ้ย อีเป้มา
อะไรอ่ะ
ฉันจะจัดการกับแกเอง
โอ๊ยอะไรโอ๊ย
นี่นะอะไรเหรอระเบิดไงนี่ มาเจอกันหน่อยยิงไม่เลี้ยงเลย
นี่แน่
เฮ้ยมาเลย
เป็นยังไง
แย่ละโดนมันยิงจนได้หัวหน้าหัวหน้า โอ๊ย คุณมาอีฝากแม่ฉันด้วยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ตายเป็นตาย มาเลย หัวหน้า ฝากแม่ด้วย
อีเป้
อย่าอย่า มาเลย
ดีละ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
แม่ครับ ดูผมให้ดีนะแม่ ลูกแม่ จะทำเพื่อโลก แม่
อืม
เฮ้ย มา
นี่ต้องขยี้ให้เข็ด
อาย
หมอดิหมอมา เลยดีไหมเนี่ย
อีเป้ ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองดีกว่านะ
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ ผมอยากตาย ผมอยากตายขอร้องยอดมนุษย์จัมโบ้เอให้ผมทำเพื่อโลกเถอะขอร้อง ยอดมนุษย์จัมโบ้เอปล่อยผมปล่อยผม
ฉลาดเข้ามาเลย พี่
นี่นะ
พี่
โอ้ ว้า
หลุดละ
แสงพิฆาต ร้องเหรอ พี่
นี่เนี่ยอ๋อ
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอฝากด้วยนะ
นี่
นี่แหละ
โอ้โอ้โอ้
นี่หัวซะเลย
นี่
โอ้โอ้
นี่
โอ้
โอ้โอ้โอ้
นี่ ฉันรักเธอ ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
ฉันไม่รักด้วยโอ้โอ้
รักเธอนะจ๊ะ
โอ้โห
นี่แน่ รักมากเลย ลุกขึ้นมาสิจ๊ะนี่อีกทีนะ
โอ้โอ้โห
แสงพิฆาตจากวาเลนไทน์ไงล่ะ <laughs>
พลังจะหมดแล้ว
นี่นะนี่นะขอเสยทีเถอะ ได้ทีแล้วต้องรุกหนักเป็นไงจ๊ะ อื
พี่
อ มาสิมามะโอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะ
พี่ ลังกาหน้า
โอ้ย
เฮ้ยสกายคิก
นี่
มา
เดี๋ยวอุ้ยแหมไม่ทันตั้งตัวโอ้ย
อืม พี่ เจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่
เดี๋ยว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 ช้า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 เดี๋ยว
หาไม่ได้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย อ๋ออ๋อ
อืม
เล่นข้างหลังอีกแล้วเหรอว้า โอ้ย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 
นี่นะ
โอ้ยมือจะไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้
หนวดจะไปไหนนี่แน่
เอาให้อยู่เลย
โอ้ย ไม่มีหนวดแล้วอะฉันน่ะหนวดถูกมัดแล้ว
เอาเลยยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
สุดท้ายพลังแสงมรกต
เรียบร้อยวาเลนไทน์
ฉันกลายเป็นหมึกย่างแล้ว
อิเป นายทำตามอำเภอใจฝืนคำสั่งที่ได้รับไป ความผิดครั้งนี้มีโทษถึงขนาดต้องไล่ออก แต่ด้วยความกล้าหาญและพลังที่อยากต่อสู้เราจะลดโทษให้
โธ่เอ๋ยลูกแม่
ไปประจำที่ฐานทัพของฮอกไกโดเข้าใจไหม จัดการ ครับ ครับหัวหน้า
อีเปเราจะรอการกลับมานะ
พยายามเข้านะไอ้เป้
จะได้กลับมาเป็นสมาชิกของที่นี่ยังไงเล่า
ครับ
พูดครับเฉยๆได้ยังไงกันพูดครับหัวหน้ารองสิ แล้ว
ครับหัวหน้ารอง
นี่อีเป้ ดูแลแม่นายให้ดีล่ะรู้ไหม ตัวนายก็เหมือนกัน
รู้แล้วนาโอเกะฉันสัญญา ฉันสัญญา
ลาก่อนค่ะคุณนาโอกิ
นาโอเกะ
ลาก่อนครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ลาก่อนนะคะ
แม่ครับ เราไปเถอะ
ไป
มาครับ
อีเป้ พยายามเข้านะ
ได้ นายก็เหมือนกันนะนาโอเกะ
ขอบคุณค่ะ
ลาก่อน
ได้เลย
ไปลูก
มีแม่เนี่ย ช่างดีจริงๆ
โปรดติดตามยอดมนุษย์จัมโบ้เอตอนต่อไป